สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ EPIC Store อีกครั้งนะจ๊ะ วันนี้วันที่ สอง มิถุนายน สองห้าหกห้า หลังสี่ทุ่มไปนะครับ เราจะได้รับเกมหนึ่งเกมกับก็คือว่าทุกๆวันพฤหัสหลังสี่ทุ่มเมื่อเข้ามาสู่ในตัวของ EPIC Store EPIC Launcher นะครับ ก็จะได้รับหนึ่งเกมนะครับ อย่างน้อยคือหนึ่งเกมนะ สัปดาห์ที่แล้วแจกสามเกมนะครับวันเป็นสามภาคนะฮะ สัปดาห์นี้นะครับอยู่ในช่วงของ EPIC Mega Sale นะฮะก็จะได้รับเกมที่มีอาจจะมีราคานิดนึงนะครับสำหรับในช่วงนี้เนาะ โอเค แล้วก็รับได้ถึงวันพฤหัสหน้าก่อนสี่ทุ่มนะครับ เกมฟรีเกมถาวรเกมลิขสิทธิ์แท้จะโหลดเมื่อไหร่ก็ได้กด get มาก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เราก็ไปที่หัวข้อ Store นะครับ เข้ามาที่ EPIC แล้วนะครับ ใครที่มี EPIC นะฮะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะครับ เลื่อนลงมาอ่าก็จะมีหัวข้อของฟรีเกมนะครับ ไปที่เกมนะครับ ที่แจกฟรีวันนี้กดที่เกมเลยนะครับ นี่นะฮะนี่ ราคากันก่อน เจ็ดร้อยห้า บาท เกมจะได้ฟรี เราจะได้เกมนี้ในราคา ศูนย์ บาทนะครับ เรามาดูเรื่องของสเปคคอมกันก่อนแล้วกัน ด้านล่างจะเป็นสเปคคอมที่เขาต้องการอย่างน้อยนะครับอ่ะเป็น Windows หกสิบสี่ บิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows เจ็ด Windows แปด ก็เล่นได้ หรือ Windows สิบ ก็เล่นได้นะครับ Processor ต้องการ Core ไอ เจ็ด นะ ก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันสำหรับเกมนี้ แรมนะครับต้องการ สี่ จิกขึ้นไป ส่วนฮาร์ดดิสก์ต้องการ ห้าสิบ นะครับ การ์ดจออย่างต่ำ GeForce สี่หกศูนย์ หรือว่า Radeon เอช ดี หกแปดห้าศูนย์ นะฮะ รวมถึงการ install driver ต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็ตามนี้ ซึ่งเวลาเราจะ get เกมนะครับ get เกมคือรับเกมเนี่ย กดที่ get ตัวนี้ พอกด get มาเสร็จนะครับ คุณจะได้อยู่ในหน้าของการซื้อเกมนะครับ ซื้อเกมอย่างไรนะ ในนี้ราคา เจ็ดร้อยห้า บาทใช่ไหมอ่า เราก็ได้รับส่วนลดนะครับ เจ็ดร้อยห้า บาทเช่นกัน ดังนั้นเราจะเสียเงินทั้งหมด ศูนย์ บาทนะครับ ศูนย์ บาท เป็นเกมฟรี เกมแท้ เกมลิขสิทธิ์แท้ถาวร คุณ โหลดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ หลังจากที่คุณรับแล้วนะฮะ ก็อยู่ในช่วงวันที่สอง มิถุนาเป็นต้นไปนะครับ นับจากนี้อีก เจ็ด วัน เนาะ ก็จะหมดการแจกฟรีนั่นเองนะครับ กดคำว่า place order เพื่อรับเกมครับ place order เพื่อรับเกมนะครับ นี่ เขาก็จะส่งอีเมลไปหาเราว่าคุณได้ซื้อเกมนี้นะนะครับ ใน EPIC นี่นะครับ จะมีเด้งขึ้นมา ตัวเกมอยู่ที่ไหน ตัวเกมอยู่ที่ Library นะครับ เวลาเราค้นหาเกมนะครับ เข้าไปที่ Library ก่อนเนาะ แล้วก็ด้านบนนะครับ พิมพ์คำว่า Wolf นะฮะ หรือ ค้นหาจากตัวอักษรก็ได้นะครับ ไล่เอาเนาะ อันนี้เรียงตามตัวอักษรนะฮะ S T U V W อ่า W ของผมได้รับเกมมาเยอะมันจะงงๆนิดหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่เจอละ ก็การ install กดที่เกมนะครับ กดที่เกม เขาก็จะถาม path ที่ต้องการ install เกมนะครับ ถ้าไม่ใช่ path ได D slash เกมคุณสามารถกำหนดไดอื่นได้โดยกดคำว่า browse นะครับ กดคำว่า browse แล้วเลือก path อื่นได้นะครับ เกมนี้ต้องการ ห้าสิบกิก นะครับเลือกไปตามที่พื้นที่ที่เหลือแล้วกันนะครับ พอเลือกแล้วนะครับ ก็กด install เมื่อกด install นะครับ ก็จะได้เมนูที่เขียนว่าดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ เขาจะดาวน์โหลดไฟล์มา สี่สิบสี่จุดเก้า เพื่อทำการแตกไฟล์ต่อไป ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ก็จะอยู่ในหน้าแรกนะครับ คลิกขวา refresh มันก่อน ไอคอนนี่มาละ